สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องท่ามกลางเขา แล้วก็วันนี้อยากจะตั้งคำถามถามทุกคนให้ตอบมาด้วยกันนะครับ ก่อนอื่นให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เราเข้าใจ ให้เรามีความสนใจที่เราจะสามารถที่จะนำพระวจนะพระองค์มาใช้ในชีวิตของเราได้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เรามาดูพระคัมภีร์ครับ ผู้วินิจฉัยบทที่หนึ่งข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม ทุกคนสบายดีนะ ใครไม่สบายยกมือขึ้น และเอฟราฮิมไม่ได้ขับไล่คนคานาอันผู้อาศัยอยู่ในเมืองเกเชอร์ออกไป ดังนั้นคนคานาอันจึงอาศัยอยู่ในเมืองเกเชอร์ โอ้เดี๋ยวก่อนครับ อ่านผิด ต้องอ่านตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดละ มนัสเสไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองเบตชาน หรือชาวเมืองทาอานาค หรือชาวเมืองโด หรือชาวเมืองอิบเลอัม หรือชาวเมืองเมกิดโด และไม่ได้ขับไล่คนในหมู่บ้านต่างๆของเมืองเหล่านั้นออกไป ดังนั้นคนคานาอันจึงยังอาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้น อยู่มาเมื่อคนอิสราเอลเข้มแข็งขึ้นก็บังคับคนคานาอันให้ทำงานหนักเยี่ยงทาส แต่ไม่ได้ขับไล่เขาออกไปอย่างสิ้นเชิง และเอฟราฮิมไม่ได้ขับไล่คนคานาอันผู้อาศัยอยู่ในเมืองเกเชอร์ออกไป ดังนั้นคนคานาอันจึงยังอาศัยอยู่ในเมืองเกเชอร์ท่ามกลางเขา เซบูลุนไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองคิดโรนและชาวเมืองนาหะโลด ดังนั้นคนคานาอันจึงอาศัยอยู่ท่ามกลางเขา และถูกเกณฑ์ให้ทำงานหนักเยี่ยงทาส อาเชอร์ไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองอัตโค หรือชาวเมืองไซดอน หรือชาวเมืองอับอักลาบ หรือชาวเมืองอักซีบ หรือชาวเมืองเฮลบาน หรือชาวเมืองอาฟิก หรือชาวเมืองเรโฮบ ฉะนั้นคนเผ่าอาเชอร์จึงอาศัยอยู่ท่ามกลางคนคานาอันชาวแผ่นดินนั้น เพราะว่าเขาไม่ได้ขับไล่คนคานาอันออกไป นัฟทาลีไม่ได้ขับไล่ชาวเมืองเบธเชเมธและชาวเมืองเบธานาตแต่ได้อาศัยอยู่ท่ามกลางคนคานาอันชาวแผ่นดินนั้น อย่างไรก็ดีชาวเมืองเบธเชเมธและชาวเมืองเบธานาตก็ถูกเกณฑ์ให้ทำงานหนักเยี่ยงทาสให้พวกเขาเอาล่ะครับ เรามาถึงแค่นี้พอ วันนี้ตั้งคำถามนะครับ ท่ามกลางพวกเขาอิสราเอลเนี่ย มีคนคานาอันอยู่ด้วยบางพวก คำถามก็คือว่าทำไมเป็นอย่างนั้น ถ้าคุณตอบมาถูกต้องนะครับ เดี๋ยวจะหารางวัลให้ <laughs> คำว่าท่ามกลางเขาก็คือ คนคานาอันอยู่ท่ามกลางพวกเขา และ พวกอิสราเอลไม่ได้ขับไล่คนคานาอันออกไปอย่างสิ้นเชิง คำถามคือว่าทำไมไม่ได้ขับไล่ จริงๆคำว่าไม่ได้ขับไล่นี่เยอะมากเลยนะครับ คุณลองไปนับดูสินะตั้งแต่ข้อยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสามแล้วก็ก่อนหน้านั้นอ๋ออยากจะโชว์ก่อนนะครับ ก่อนหน้านั้นเราเห็นมีคำว่าขับไล่นะ คุณเห็นไหม ตึ๊ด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 นะครับ ก็คือตอนที่ โยชูวา ใช่ไหม อ้าวหาไม่เจอละ แต่ว่าคุณลองไปอ่านดูคุณจะเห็นว่ามีขับไล่อยู่ ขับไล่อย่างสิ้นเชิงนะ มีอยู่ทีหนึ่งนะครับ และหลังจากนั้น ก็ลงมาเลยไม่ได้ขับไล่ไม่ได้ขับไล่ไม่ได้ขับไล่นะครับ ยาวเลย นะดังนั้นอยากให้ทุกคน ช่วยกันหาคำตอบว่า ทำไมไม่ได้ขับไล่ นะครับ แล้วก็คำตอบที่คุณตอบมาเนี่ยแหละ จะเป็นสิ่งที่ วันนี้พระคัมภีร์สอนคุณ คำถามต่อไปครับอันนี้ให้เราคิดกันเองนะ เวลาเราอยู่ท่ามกลางคนแบบไหน เราจะ เป็นยังไง งงไหมครับ ถ้าคุณอยู่ท่ามกลางคน ดี คุณอยู่ท่ามกลางคนไม่ดี คุณอยู่ คุณอยู่ท่ามกลางคนแบบไหนอ่ะ มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะ แล้ววันนี้คำว่าท่ามกลางเขาก็คือมีคนคานาอันอยู่ท่ามกลางพวกเขา มันจะเป็นการดีแค่ไหนที่เรา อยู่ท่ามกลางพี่น้องถูกไหมเขาบอกเป็นการดีและน่าชื่นใจอยู่ท่ามกลางพี่น้องนะครับ แต่ว่าถ้าเกิด มันจะน่ากลัวขนาดไหนที่เราอยู่ท่ามกลางศัตรู นะนอกจากเรื่องความปลอดภัยแล้ว ยังมีเรื่องของ ขนบธรรมเนียมประเพณีนะ เหมือนเราไปอยู่เมืองนอกนะครับ บางทีเราก็เปลี่ยนใช่ไหมครับ ถูกสภาพแวดล้อมเปลี่ยนเรา ทัศนคติความคิด สังคมที่เราไปอยู่ จะเปลี่ยนแปลงเรา และวันนี้ จึงเป็นที่มาของชื่อเรื่องครับว่า คนอิสราเอลอยู่ ท่ามกลางไม่ใช่สิคนคานาอันอยู่ท่ามกลางคนอิสราเอลในบางเผ่าบางเมือง และมันมีสาเหตุมาจากอะไร ใครตอบได้ ถูกใจ ถูกต้องเอาเอาถูกต้องดีกว่าไม่เอาถูกใจ ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะ ทำยังไงต่อดี ดังนั้นวันนี้ข้อคิดของคุณคือ คิดเลยครับว่า เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเรา สอนเราคนเดียวเท่านั้นพระองค์เจ้าค่ะให้เราเข้าใจ ให้เรารู้ว่าการที่เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมันเป็นเพราะอะไร และเราขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้ความสว่างให้ความเข้าใจกับเราทุกคนด้วยและอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับอย่าลืมนะ เดี๋ยวผมจะคอยอ่านคำตอบนะครับใครที่ไม่รู้เรื่องเลยนะ ก็เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ละกันครับ พบกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ